สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวในวัดนี้ครับ คนเยอะมากครับสองร้อยชีวิตครับ
วัดอะไรครับ
ผมยังไม่รู้จักวัดวัดโสธรครับ วันนี้ผมมา
คนเยอะไหม
เยอะครับสองร้อยชีวิตเลยครับ
ไงแก้ว ไป
สวัสดีครับ
ผมจะพาเที่ยว
เดี๋ยวผมจะนำไปเที่ยวทั่วครับ ก็เป็นวัดครับโบสถ์ในนี้โบสถ์โน้นศาลาคนเยอะครับ ครับนู้น ศาลาหลังใหญ่ คนปิดทองครับ
มีแต่แก้วแก้วครับ แก้ว ไอเอไตเบิร์นพาไป
ตอนนี้ผมมามาครับโอ้คนเต็มครับ ตอนนี้ครับผมก็มาวัดโสธร โบสถ์ครับ โบสถ์หลังใหญ่ครับ ขอให้แม่พี่น้องมา มาเที่ยวกันนะครับ ครับไปทอดกฐินเสร็จแล้วมาเที่ยววัดวัดโสธรนะ ก็มาชมวิวมาปิดทองด้วยกันนะฮะ อย่าลืมติดต่อครับ
ฝากติดตามช่อง
ก็ติดตามด้วยนะครับ
เอ
เอ๋แจ๋วครับ
เอ Channel สายเบิร์น
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ